Good afternoon all student and the parent นะครับสวัสดีนักเรียนและผู้ปกครองนะครับช่วง in the afternoon นี้นะครับteacher จะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของวันนี้มี two subject นะครับ ตอนเช้าจะเป็นวิชา Math นะครับ ในหัวข้อเรื่องการบวกจำนวนนับ 3จำนวนนะครับ วิธีการทำนะครับ มีทั้งหมด 6 ข้อนะครับ ให้แสดงวิธีทำลงในสมุดนะครับ วิธีการแสดงวิธีทำอยู่ในคลิปวิดีโอนะครับ ดูให้เข้าใจ understand นะครับ แล้วก็ทำตามเลยนะครับ แบบฝึกหัดมีทั้งหมด 6 ข้อนะครับ อันนั้นเป็นคลิปในช่วงเช้านะครับ ส่วนช่วงบ่ายนะครับ จะมีคลิปเกี่ยวกับวิชา English นะครับ เกี่ยวกับการแนะนำตัวเองนะครับ เป็น conversation easy easy นะครับ แบบที่ teacher ส่งไปเป็นการแนะนำ conversation แบบใช้แอป TikTok นะครับ ใครจะใช้แอปมาก็ได้หรือถ่ายเป็นวิดีโอก็ได้นะครับ เป็นคนถามก็คือให้พี่ถามก็ได้ หรือจะเป็น your parent นะครับ ผู้ปกครองถามแล้วก็ตอบมาเหมือนตัวอย่างนะครับ หรือบางคนอาจจะเป็นการแนะนำตัวมาเลยก็ได้นะครับ ขอให้ take เป็นวิดีโอนะครับ ใครจะใช้แอปอะไรก็ได้นะครับ ตกแต่งให้สวยงามนะครับ โอเคครับ ก็ understand เนาะ ถ้าใครไม่เข้าใจก็ถามได้นะครับ ไลน์มาถาม teacher ได้นะ ส่วนงานวันนี้ก็ทยอยทำนะครับ เพราะว่า teacher ขอโทษทีนะครับ sorry เพราะว่าส่งช้า มันเกิดการอัปโหลดช้านะครับ เพราะว่าคลิปการสอนมันจะยาวนะครับ เพราะฉะนั้นก็ทยอยทำมานะครับ โอเคครับ บ๊ายบาย